บริษัทเทคโนโลยีจีนอาลีบาบาเปิดตัวโมเดลปัญญาประดิษฐ์ Qwen 2.5 ที่อ้างว่ามีศักยภาพเหนือกว่า DeepSeek V3 ของบริษัท DeepSeek ที่สร้างแรงกระเพื่อมในวงการเทคโนโลยีทั่วโลกเมื่อต้นสัปดาห์ในฐานะโปรแกรมผู้ช่วย AI ต้นทุนต่ำครับ อาลีบาบาเลือกวันตรุษจีนที่ชาวแดนมังกรส่วนใหญ่หยุดงานและเดินทางกลับไปเยี่ยมครอบครัวที่บ้านเกิด เปิดตัวโมเดล Qwen 2.5 Max ชี้เห็นถึงแรงกดดันจากบริษัทสตาร์ทอัพ DeepSeek ทั้งในตลาดต่างประเทศและในประเทศตลอดช่วง 3 สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ หน่วยงานระบบคลาวด์ของอาลีบาบาระบุในแถลงการณ์ทางบัญชี WeChat ของบริษัท โดยกล่าวถึงบริษัท OpenAI และโมเดล AI แบบ Open Source ของ Meta Platforms ว่า Qwen 2.5 Max มีประสิทธิภาพเหนือกว่าในเกือบทุกโมเดล AI ทั้ง GPT 40 DeepSeek V3 และ Llama 3.1 405B นะครับ ทั้งนี้เมื่อ 10 มกราคม DeepSeek เปิดตัวผู้ช่วยอัจฉริยะจากระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ได้ขุมพลังอย่างโมเดล AI DeepSeek V3 และเปิดตัวโมเดล R1 เมื่อ 20 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งสร้างความตกตะลึงไปทั้ง Silicon Valley และเกิดแรงเทขายหุ้นเทคโนโลยีอย่างหนัก เนื่องจากสตาร์ทอัพแดนมังกรแห่งนี้มีต้นทุนในการพัฒนาและใช้งานโมเดล AI ที่ต่ำ จนทำให้นักลงทุนตั้งคำถามถึงแผนการใช้จ่ายและลงทุนของบริษัท AI ชั้นนำในอเมริกาขึ้นมาครับ ยิ่งไปกว่านั้นความสำเร็จของ DeepSeek ยังนำไปสู่การแข่งขันยกระดับโมเดล AI ของบริษัทในประเทศด้วยเช่นกัน เพราะว่า 2 วันหลังเปิดตัว DeepSeek R1 บริษัท ByteDance เจ้าของ TikTok ก็เปิดตัวโมเดล AI เรือธงที่อัปเดตล่าสุด และอ้างว่ามีประสิทธิภาพเหนือกว่า 01 ของ OpenAI และได้ทำความเข้าใจและตอบสนองคำสั่งที่ซับซ้อน แต่เรื่องนี้กลับยิ่งตอกย้ำคำกล่าวอ้างที่ว่าโมเดล R1 ของ DeepSeek นั้นทัดเทียมกับโมเดล 01 ของ OpenAI ด้วยครับคุณทรงพจน์
ของบริษัท ByteDance นะครับซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ TikTok จะลงทุนมูลค่า 126,000 ล้านบาทในประเทศไทยนะครับสร้างศูนย์บริการเก็บข้อมูลจากการเปิดเผยของคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนของไทย โดยแผนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการใหม่มูลค่า 5,000 ล้านดอลลาร์นะครับ และเกิดขึ้นโดยสาขาในสิงคโปร์ของ TikTok โดยจะสนับสนุนกิจกรรมของบริษัทที่อยู่ในเครือข่ายเป็นหลักนะครับ คาดว่าจะเริ่มเปิดดำเนินการปี 2026 คำประกาศของ ByteDance มีขึ้นในช่วงที่บริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่หลายแห่งก็พากันเข้ามาลงทุนในไทยนะครับ รวมทั้ง Alphabet บริษัทแม่ของ Google Amazon Web Service แล้วก็ทาง Microsoft ด้วยนะฮะ